สวนทุเรียนแม่น้ำภูเขา แหล่งผลิตทุเรียนหมอนทอง และมูซานคิง เกรดพรีเมียม บนพื้นที่กว่าพันไร่ ท่ามกลางผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ในอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สวนแห่งนี้เริ่มต้นจากความมุ่งมั่นของคุณวิสัน สินธุพัฒน์ผู้บุกเบิกที่วางรากฐานด้วยวิสัยทัศน์และความทุ่มเท จนเติบโตเป็นหนึ่งในสวนทุเรียนคุณภาพที่น่าจับตามองที่สุดในภาคตะวันออก ภายใต้การบริหารงานของนักธุรกิจรุ่นใหม่ สุภเจต สินธุพัฒน์วิศวกรปิโตรเลียม ผู้สำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยม อดีตผู้จัดการกองทุน และที่ปรึกษาด้านการเงินในสายวาณิชธนกิจ ซึ่งผันตัวสู่บทบาทเกษตรกรยุคใหม่ ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ ในการพลิกโฉมสวนทุเรียนแบบดั้งเดิม ให้กลายเป็นเกษตรอุตสาหกรรมใหม่อย่างแท้จริง เขานำเทคโนโลยีเกษตรแม่นยำ IoT และ AI มาวิเคราะห์และบริหารจัดการฟาร์ม พร้อมออกแบบระบบงาน และโครงสร้างองค์กรให้ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลอย่างครบวงจร Data Driven Agriculture เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต สร้างมาตรฐานคุณภาพ และยกระดับผลผลิตสู่ระดับสากล เป้าหมายของสวนนี้ไม่ใช่แค่ปลูกทุเรียนให้ดี แต่คือการสร้างระบบธุรกิจเกษตรที่ยั่งยืน เติบโต และแข่งขันได้ในตลาดโลก ต้นแบบของการผสานองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม การเงิน และเทคโนโลยี เข้ากับภูมิปัญญาเกษตรกรไทยอย่างลงตัว
Mastery ของผมอะผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง communication system
อ่า อ่า
แล้วอาจารย์เข้ามาตรงนี้ก็คือแบบ unlock ตรงนี้ครับผมซึ่งตรงนี้ถ้า unlock ไอ้ตัวนี้ได้ปุ๊บอะ at the end อะผมสามารถคนก็คือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แหละ monitoring ตัว monitoring ก็คือต้องมีรู้ก่อนว่ามี data อะไรบ้างที่ผมต้องการ ซึ่ง data ที่ผมต้องการผมรู้อยู่แล้ว ผมรู้ว่า requirement ของผมต้องการอะไร แต่แค่ measuring ของผมอะผม measure ได้ accuracy เท่าไหร่ ซึ่งอาจารย์ก็ตอบโจทย์ได้ผมเลยว่าเอ้ยจัดสร้าง infrastructure เนี่ยเพื่อได้ data ตรงนี้ แล้ว accuracy อะก็สามารถวัดได้อีก อันนี้มันโอ้โหมันมาแบบครบชุดเลยครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับทุกคนผมเจตนะฮะสินธุพัฒน์ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สวนแม่น้ำภูเขา คือผมเองเนี่ยก็เป็นทายาทสวนทุเรียนครับรุ่นที่3เนอะคือผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานเป็นวิศวกรปิโตรเลียมที่อังกฤษนะฮะ แล้วก็ย้ายมาเป็นinvestment banking นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คุณพ่อเขาเกษียณ ผมก็เลยอาสากลับมาช่วยดูแลบริหารสวนทุเรียนที่บ้าน ซึ่งช่วงแรกเนี่ยยิวค่อนข้างต่ำผมก็กลับมาบริหารเปลี่ยน culture เปลี่ยน system การทำงาน แต่พูดตรงว่าบริษัทสวนของเราเนี่ย limitation มันค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น infrastructure หรือจะเป็นเรื่องแบบ telecom นะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมได้ invest infrastructure ไปละ แล้วตอนนี้ culture ขององค์กรก็เปลี่ยน yield ก็เริ่มกลับมาแล้ว แต่มันยังขาดเรื่อง automation ซึ่ง automation อ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมี IoT ครับ ผมก็ศึกษาคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องเราต้องมาศึกษาก่อนว่า operation ของมันอะตั้งแต่ step 1 จนถึง step at the end ที่ได้ลูกมันต้นทุเรียนออกมาครับมันมี operation อะไรบ้าง แล้วเราก็มาดูว่าในระหว่างทางเนี่ยมันมีอะไรที่เกิด waste บ้าง ไม่ว่าจะเป็น waste ของการอู้งาน waste ของการฉีดยาที่มันเปลือง การใช้น้ำมันที่เปลือง waste ของการ route การเส้นทางการขนส่งที่มัน มันไม่ optimize อะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือ waste นั้นเราก็มาดูวิเคราะห์ ซึ่งเราก็ได้ waste ออกมา 20 waste แล้วก็ตัดไปทีละ waste เริ่มต้นจากตัด waste ที่มันมูลค่าสูงสุด สุดท้ายมาอันที่ต่ำสุดดังนั้น ระบบสุดท้ายพอเราได้มันก็จะ lean ขึ้น พอ lean ขึ้น profit margin ก็สูงขึ้นครับผม คือพูดตรงว่า infrastructure เนี่ย
อืม
ยังไม่ค่อยพอเพียงที่จะ develop ต่อนะครับ ช่วงแรกคือเนี่ยที่อาจารย์เห็นแล้วคือไฟฟ้ายังไม่มีเลย ผมต้องลงไฟฟ้าไปก่อน step
อ่า
แรก
ครับ
ประเด็นที่ 2 เสร็จปุ๊บ พอ data ไฟฟ้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยจะสร้าง IoT ก็ยังสร้างไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี signal เนาะ
อ่า
ที่จะส่งสัญญาณกลับมาหาตัว
ครับ
Data Center ตัวศูนย์ Control Center เนี่ยครับก็เลยตอนนี้ครับก็มีปัญหาก็คือเรื่อง signal ตรงนี้ครับอาจารย์คิดว่าถ้าเกิดมันปลดล็อกตรงนี้ไปได้ครับ
โอเค
มันน่าจะปลดล็อกทั้ง IoT ทั้งการเก็บ Data ทั้ง Soil ทั้ง
โอเค
Air ทั้ง Plant
โอเค
ผมว่าถ้าตรงนี้แก้ได้ครับมันก็จะ potential ผมก็จะ
อ่า
ขยายไปเยอะ
โอเคเคลียร์ครับก็ไอปัญหาตัวที่พูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็น basic หลักเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการสื่อสารได้ไม่มี
ครับ
infrastructure ตัวนี้ได้
ครับ
แค่มนุษย์ทำงานก็ลำบากแล้ว
อืมครับ
เพราะนั้นเนี่ย <laughs> อย่าไปหวังไอ้ตัวอัตโนมัติจะมาทำงานได้เลย
อืมครับ
ผมก็เลยมองว่า infra ตัวนี้มันเลยต้องมาแก้เรื่อง
ครับ
communication ก่อน
ครับผม
ถ้าเกิดแก้ communication ได้ปุ๊บ ก็แปลว่าตัวอื่นน่ะมันจะต่อยอดได้หมด
ครับ
เพราะงั้นมันก็จะทำให้เราอ่ะปลดล็อกทันทีปลดล็อกจากสิ่งที่มันขวางเราไว้
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยมาเลือกแล้ว
ครับ
ว่า infra เราวางแบบนี้นะ
ครับ
ไอตัวระบบ auto ทั้งหลายแหล่เราจะใช้อะไร
ครับ
ต่อให้เราไม่ใช้ IoT
ครับ
เราก็ยังได้ประโยชน์
อืม ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเกิดเป็น
ครับ
IoT โอเค มันส่งขึ้นมาแล้วมันเอา Data เข้ามา center มันขึ้น cloud มันให้คนนู้นคนนี้ดูได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Data ที่เราสามารถจะให้สื่อสารกับexternal
ครับ
สามารถจะรู้ด้วย
ครับ
แล้วก็ external อาจจะมีบางอย่างเนี่ย feedback กลับเข้ามา
ครับ
มันก็เลยทำให้ระบบนี้มันได้ประโยชน์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
ครับ
อันนี้ในอนาคตมันก็จะไปต่อยอดได้อีก
ครับ
ครับเพราะงั้นเนี่ยผมว่าถูกต้องแล้วล่ะที่เราเลือกเอาการแก้ด้วย infrastructure ตัวนี้ communication ก่อน ก็หลังจากเราวาง infrastructure ที่เป็น communication ปั๊บเราก็สามารถจะเอาระบบในเรื่องของการควบคุมต่างๆเข้ามาได้
ครับ ครับ
โดยการควบคุมแรกแน่นอนมันต้องมาจากการวัดก่อน วัดปุ๊บเนี่ยพอวัดปุ๊บมันทำให้เรารู้ status
อืม
หลังจากเรารู้ status เราก็ monitoring ของมันได้
ครับ
monitoring ได้เราก็จะมา solve problem ได้
อืม ครับ
พอ solve problem ในระหว่าง solve problem เนี่ยมันเกิด solution ขึ้นมาเอง
ครับ
เพราะงั้นน่ะสิ่งที่ต่อจากยอดของ communication ผมก็จะบอกว่ามันต้องมาวัด ตัววัดก็อยากเป็นตัวเซนเซอร์ ซึ่งเซนเซอร์ผมใจผมมองนะ ในแปลงขนาดใหญ่อะ
ครับ
มันจะไม่เหมือนแปลงขนาดเล็ก
ครับ
ซึ่งผมก็จะเทียบว่าการมอนิเตอร์ตัวแปลงใหญ่กับ plant เล็กอ่ะมัน
ครับ
มี ROI ที่ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ROI พวกนี้มันเป็นคนละเรื่อง
ใช่ใช่ ครับผม
ต้นไม้ไม่ตายทันทีครับ
อืม ครับ มีสัญญาณ
pH เปลี่ยนไม่ตาย
ไม่ได้ครับ
ธาตุปุ๋ยอาหารเปลี่ยนไม่ตายนะครับ
ยังไม่ตาย
เพียงแต่ มันเปลี่ยนนานๆแล้วมันแค่แสดงอาการถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเรามีช่วงเวลาที่เรามอนิเตอร์ได้
ครับผมครับ สามารถแก้ได้
วิธีการผมเลยมองว่ามันน่าจะเป็นชุด mobile
ครับ
แล้ว mobile เนี่ยขออย่างเดียว mobile แล้วสามารถจะสื่อสารเอา Data เนี่ยกลับมาเข้าสู่ center ได้
ครับ
ทุกอย่างจบ
ครับ
เพราะงั้นพอเข้า center ได้ center ก็เอ้ยเทียบ อันนี้เทียบเทียบเทียบ
ครับ
อันนี้จบแล้ว
ครับ
แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องของที่ผมบอกว่าเราใช้ภาพถ่ายทางอากาศ
ครับผม
ภาพถ่ายดาวเทียม
ครับผม
ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเราคุยไปแล้วว่าไอตัว Dragonfly Plus
ครับ
สามารถมา solve ปัญหาได้
ครับ
มันก็อาจจะมอนิเตอร์ 26 วันมาให้ภาพชัดๆ เราหนึ่งภาพ
อืมดีมาก
ในระหว่างก็เป็นภาพที่อาจจะไม่ชัด
ครับ ครับ
แต่ภาพไม่ชัดเนี่ยมันเทียบง่ายนะเพราะเราเอา
อืม
NDVI มาใช่ไหม
ครับ
เอ้ยถ้าเกิดภาพเดิมเรามันชัดอยู่อ่ะไอ้นี่ต้นเขียวนี่
อ๋อ ไอจุดเดิมเทียบกัน
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนจากเขียวเขียวเข้มเป็นเขียวอ่อนก็พอไหวแล้ว
อืม อืมครับ
แล้วก็รวมถึงหลาย ๆ วิธีที่เราสามารถจะมามอนิเตอร์มันได้
ครับ
แล้วก็โดยไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนแบบเซ็นเซอร์มหาศาลเต็มเต็มแปลงไม่จำเป็น
ครับ
อาจจะเผลอๆอาจจะชุดเดียว
อืม
ชุดเดียวก็เดินชุดโซนนี้ไปหมดเลยใช่ไหมอีกชุดหนึ่งเผลอๆสลับวันยังได้เลยนะ <laughs> ไอเนี้ยเองเอาไปวันจันทร์นะไอชุดสองเอาไปวันอังคารถูกไหมชุดเดียวกันนะ
แล้วก็ move ครับ อืม ครับ โอเค เช่นเดียวกันเออครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ผมก็ที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการตั้งแลบ
ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดสเกลมีใหญ่พออ่ะ
อ่า ครับผม
เราควรทำเป็นเหมือน lab scale เล็กๆ
ครับ
แล้วอย่างน้อยเรา recheck ตัวเอง
ครับผม
ซึ่งการ recheck ตัวเองเนี่ยมันเหมือนปี
อืมดีครับ
test อะ
ครับอืมลด
นะ
error ไปเยอะ ครับ
พอเรามั่นใจเราก็ส่งตรวจ
อืมครับ
เฮ้ยระหว่างนี้ระหว่างก่อนจะส่งตรวจเราต้องปรับอะไรอะ
ครับผม
เราไม่รู้เลย แต่เราพอมีแลบเล็กๆปุ๊บ
ใช่ ครับ
จบ
ครับผม
เฮ้ยเรา test ก่อนเออถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เราแก้อย่างนี้เป็นอย่างนี้แก้อย่างนี้
อืม ครับ
ด้วยแลบเราเอง
แล้วเราเอง
เราก็สบายใจ
ใช่เป้าหมายของผมอะคือ at the end อะคือผมต้องการ every metric in the dashboard ตรงเนี้ยเห็นหมดเลยตึ๊ดๆๆแต่ว่าคือผมพูดตรงผมรู้ว่า destination ผมอยู่ตรงนี้
อืม
แต่ว่าไอ ผมมันก็อยู่ที่แค่ phase step แรกเลยเพิ่งจบไป phase หนึ่งเองไฟฟ้าแล้วตอนนี้จะเข้า step 2ซึ่งผมไอ step 2เนี่ยพูดตรง mastery ของผมอะผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง communication system
อ่า อ่า
แล้วอาจารย์เข้ามาตรงนี้ก็คือแบบ unlock ตรงนี้ครับผมซึ่งตรงนี้ถ้า unlock ไอตัวนี้ได้ปุ๊บอะ at the end อะผมสามารถคนก็คือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แหละ monitoring แต่ monitoring ก็คือต้องมีรู้ก่อนว่ามี data อะไรบ้างที่ผมต้องการ ซึ่ง data ที่ผมต้องการผมรู้อยู่แล้ว ผมรู้ว่า requirement ของผมต้องการอะไร แต่แค่ measuring ของผมอะผม measure ได้ accuracy เท่าไหร่ ซึ่งอาจารย์ก็ตอบโจทย์ได้ผมเลยว่า เอ้ยจัดสร้าง infrastructure เนี่ยเพื่อได้ data ตรงนี้ แล้ว accuracy อะก็สามารถวัดได้อีก อันนี้มันโอ้โหมันมาแบบครบชุดเลยครับอาจารย์
ครับ
คือบางครั้งมันได้ data แต่เราไม่รู้ accuracy อะ
อ่าถูก
กี่เปอร์เซ็นต์
ถูก
80% 90%
อ่า
แล้วเนี่ยสมมติรู้ว่า 80 แล้วอาจารย์ยังบอกว่าถ้าเกิดรู้ว่า 80 อาจารย์สามารถ calibrate ให้มันเป็น100ได้ด้วย อันนี้ผมบอกตอบโจทย์มากๆ
อ่า
เพราะว่าการ
อ่า
error พวกนี้ครับพูดตรงว่าส่วนผมเนี่ย cost ต่อปีอ่ะมันหลักก็เกือบ100 ล้าน
อืม
งั้นถ้าเกิดมันตรงนี้ครับมันลด cost เลยผมเดาว่า productivity ผมถ้าเกิดผมได้ตรงนี้มานะฮะ เพิ่มอีก 50%ขั้นต่ำเพราะว่าอะไรครับ
อืม
เพราะว่า เหมือนถ้าเอาเรื่อง soil ก่อน เรื่อง soil เนี่ยปกติผมก็ใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้ทุกอย่าง พอมันรู้เป๊ะๆครับ มันสามารถ custom ปุ๋ยผมให้มันตรงความ requirement ของ
อืม
plant จริงๆอันนั้นสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยผมก็ไม่ต้องใส่
อืม อืม
ก็ลด cost ปุ๋ยไปละ
เคลียร์
ลดปุ๋ยยาไปละ
ครับ
คนงานอาจารย์มี solution ให้ผมคือ wristband
อ่า
wristband เป็น IoT ที่ส่ง data ของคนงานของผม
อืม
ซึ่งมันจะ track ว่าซึ่งผมอยากได้มานานแล้วก็คือจะคอย track GPS การเดิน ซึ่งผมก็ตรงนี้ผมก็จะ
อืม
คือคนงานพูดตรงๆพอสวนมันใหญ่ การมอนิเตอร์ยาก แล้วคนงานทุกมนุษย์ทุกคนนะครับไม่มีใครอยาก
ทุกคนถูก
ลำบากตลอดชีวิตเนาะเขาก็พอถึงจุด
ถูก
blind spot อะเขาก็นั่งพัก
ครับ
ซึ่งโอเคนั่งพักเราเป็นมนุษย์เราให้ยอม แต่ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยบางครั้งมันเป็นการสะเพร่าอย่างเช่นว่าอาจจะนั่งพักแต่ว่าบางครั้งการฉีดยา ฉีดแบบ โอ้ขี้เกียจแล้วฉีดแม่งเร็วๆเลย
อ่า อ่า
ซึ่งก็ไม่ละเอียดต่อต้น หรือบางคนก็ขี้เกียจเดินก็ฉีดแช่ไป
อ่า อ่า
ต้นก็รับยามากไป ต้นก็โทรมซึ่งตรงเนี้ยตอบโจทย์ผมเลย ผมแค่วัด
โอเค
timing per tree ต่อคนงานในตรงเนี้ย โหอันนี้คือผมคิดว่าอันเนี้ยคือ unlock เพราะ at end ของผมอะผมต้องการที่จะcontrol quality ของสวนให้ได้
อืม
quality control ของ quantity ให้ได้ปริมาณที่ผลิตให้ได้
อืม
ของตัวนี้ control ได้ fix metric ตรงเนี้ย
อืม
ต่อไปผมขยายตลาดไป marketing ต่อละเพราะผมไม่ต้องมา
อืม
ตอนนี้ผมต้องมา monitoring manufacturing เองซึ่งผมคิดว่ามัน
อ่า เคลียร์
limit potential ของสวน
ได้เคลียร์เพราะตัวนี้เองเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราวาง
ครับผม
system ที่ดี
ครับ
พอ system ดีปุ๊บเนี่ย เราอะแค่ดึงเอา ทรัพยากรอะ
ครับ
เข้ามาใน system
อืม
ตามระบบ system ที่เราวางทุกอย่างมัน
ครับ
run
ใช่ครับ
มันสามารถ run โดยไม่มีเราได้
ใช่
ก็แปลว่างานนี้เมื่อไหร่ system นิ่ง
ครับ
เราสามารถ move ออกจาก system นี้ไปทำงานอื่นได้
ใช่เห็นด้วย
เสริมเป็นคำว่า automate
automation
เป็นสิ่งที่ผมก็อยากได้เลย
อ่า
ใช่ใช่
automation
ครับ
นะ
<laughs> ซึ่งตัวนี้คำว่า automation นี่นะ มันฆ่าเราข้อหนึ่ง
อืม
มันฆ่าเราที่เราอะ เรามองจนเลย scope
อืม
ที่พอดี
อืม ใช่ใช่
นึกออกไหม
เห็นด้วย
เราอะไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมที่เหมือนญี่ปุ่นมานะ
อืมอืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย everything มันยัดเข้าไปนะ
ใช่ใช่ มันเฉพาะที่จำเป็น
ไม่ใช่นะ เงินเราขายได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่
แล้วเราจะลงเท่าไหร่
ใช่
ถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมอะมันต้องดูเรื่องของเศรษฐศาสตร์
ใช่ใช่ ครับ อืม ใช่ครับใช่
มันต้อง feed ให้ได้
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
คราวนี้ไอการจะ feed ให้ได้อะมันจะเริ่มจากอะไร
ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะบอกว่าเวลาเราจะ feed แล้วเริ่มให้ได้อะ
ครับ
เราข้อแรกก่อน
ครับ
พ่อแม่ผมสอนปู่ย่าตายายก็สอนนะ
ครับ
หาเงินให้ได้ก่อน
อืม
เพราะงั้นถ้าเกิด feed แรกเคย feed ปุ๊บแล้วได้เงินเข้านะ
อืม อืม ชัดเจน
feed ผ่านแต่เมื่อไหร่ก็ตาม feed ประหยัดเงินอันนี้ถัดไปคือ
ครับ ครับ ถัดไป
feed เนี่ย feed นี้ประหยัดเงิน
ประหยัดเงินลด cost
ดังนั้นเนี่ยระบบคำว่า auto ที่เราต้องการน่ะ
ครับ
เราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราจะ auto ทำอะไรก่อนแล้วทำอะไรหลัง
ครับ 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 ครับ
พอได้ปั๊บนะพอเราเมื่อไหร่ก็ตาม feed auto แล้วได้เงินมานะ
ครับผ่านหมด
ที่เหลือนี่ผ่านหมดคือทุกคนเนี่ยไม่เคยเข้าใจ
ครับผม จ้ะ
เขาอะนะเวลาใช้แล้วอะ
ครับ
เขาได้ Data นะ
ครับ
ผมถามว่า Data ชุดนี้
ครับ
เราเคยลงแลบนะ ถามว่า engineer ทำไมลงแลบ
อืม
ลงแลบเพื่อหาสมการมา replace แทนไอ้สิ่งที่มันเกิดจากแลบ
อ่าครับ ตัว big scale ครับ
ถูกไหม
ใช่
อันนี้คือตัวแทนผลนะ
pilot scale ครับผม
พอผมได้ตัวแทน เฮ้ยผมก็รู้สิว่าอะไรที่มัน มีเอฟเฟกกับไม่มีเอฟเฟก
ครับ
เอานี่มันเอฟเฟกนิดเดียวตัดออกดีใช่ไหมมาชดเชยเอา
ครับอ่าครับไม่คุ้ม benefit ต่อ cost ไม่คุ้ม
เพราะ you ตัดนี่ปุ๊บ you ตัด cost นี้ออกไปนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าดูแล
labor อืม
ทุกอย่างมันตัดตามไอ้ข้อนี้ออกไปหมดเลย
ครับผม อ่าครับผม
แล้วผมก็ได้สมการขึ้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
ผมก็ไปจับวิธีง่ายสุดเลย คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาตั้งเซ็นเซอร์ 1 2 3 4 5 6 1 แถวนะ
ครับ ครับ
แถว 3 ไร่นี่ไปอย่างนี้
ครับ
ผมถามว่าไอเนี่ยมัน diff กันไหม
ครับ
ถ้าเกิด 1 มา 2 diff เยอะ 3 diff เยอะ เฮ้ย อันนี้ใช่
อืม ครับ
ทั้งหมดอะไม่ diff กันเลย
ครับ
หัวกับท้าย diff กัน 3 องศา
อืม
ระหว่างนี้จะทำทำไมวะ
ตัดออกใช่ตัดออกใช่
จริงปะ
ลด cost ไปอีก
ลด cost ไปอีก
ครับ clean อีก
แล้วถามว่าลด cost แล้วหัวกับท้าย เอ้ย you เห็นหัวกับท้ายเปลี่ยนแล้วมันเกิดอะไร
ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดมันต่างกัน3องศา ผมเปิดพัดลม
อืม
ก็ง่ายมากเลยเองก็จับหัวกับท้าย
อืม
ลบกัน
ใช่ใช่
ระหว่างทางไม่ต้องใช้
ครับ
จบ
marginal benefit ไม่คุ้มใช่
ใช่ไหม
margin เพิ่มไม่คุ้มครับใช่ใช่ economics
ผมก็เลยตอบว่าอ๋อ auto ใช่ไหม auto ใช้ทีแรกหาเงินก่อน
ครับ
หาเงินได้เรียบร้อยก็ลด cost
ครับ
เพราะเรามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะชัวร์
ครับ ครับ
เพราะงั้นวิธีการทำไง ถ้าเกิดเป็นผมทำโซนเดียวครับ
อืม อืม อืมสเกลเล็กก่อน
โซนเล็ก
แล้วค่อยสกายขยาย
แล้วเคยถ่าย เราก็ทำ prototype เลย
อืมครับ
prototype เนี้ยถ้าเกิดมันเกิดพลาด
ครับ ครับ
เราก็แก้ที่ prototype
ก็ adjust อืม
เฮ้ยเราก็ adjust กัน
cost ยังไม่เยอะ
cost ไม่สูงนิดเดียว
สเกลเล็กใช่
แล้วก็เราไม่ต้องไปเลือกสถานีไกลๆด้วยนะ เอาใกล้ๆสุดเลย
อืมใกล้ใกล้กับออฟฟิศ
ใกล้ๆออฟฟิศเลยดูปุ๊บเรียบร้อย
อืม
เอ้ย work
ครับ ใช่
work เอาตัวนี้แหละ
ครับ
ถ้าเกิดไม่ work ไม่ work แก้
ครับ
แก้จน work
ครับ
work เสร็จเรียบร้อยดุบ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 
สุดยอดเพราะของบริษัทเราก็เป็นรูปทำรูปแบบบริษัทด้วยส่วนเราครับซึ่งตอนนี้อาจารย์พูดมาคือตรงตามที่เราต้องใช้เลยฮะก็คือผมจะได้เสนอผู้ถือหุ้นแบบมีแผนชัดเจนเลยครับ
ครับ ครับ
ครับผมจริงผมตามผมแผนผมกับแผนอาจารย์อะผมตามรอยอาจารย์เลยก็คืออาจารย์พูดก่อนว่า benefit หรือเปล่า
อ่า
เหมือน step แรกที่ผมมาทำอะผมยังไม่สนใจ cost ก่อนนะผมเอา yield ให้ได้ก่อน
อ่า อ่า
revenue ให้ได้ก่อนพอ revenue มัน
ใช่
fix อะ cost ผมตัดลงเห็นละอันนี้ผมตามเหมือนอาจารย์เลยครับ
ถูก ถูก
ครับผม
นี่ถูกต้องแล้วเป๊ะเลย
ครับผม
ก็คือโจทย์ที่เราได้มาครับ เนื่องจากตรงนี้ครับเป็นจุดอับสัญญาณเนาะครับ ก็มาเสนอในส่วนของตัว Zeta Gateway เพื่อที่จะมารับค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อที่จะทำ ปูพื้นฐานเพื่อที่จะต่อยอดไปทำ smart farm ในอนาคต ตัว Zeta Gateway ดีกว่าเจ้าอื่นยังไง ตัวนี้ครับมีรัศมีการส่งครับอย่างน้อยๆคือ 2 กิโลเมตร ความไกลขึ้นอยู่กับความสูงของเสาที่เราติดตั้ง ตัว POC ที่เราเคยไปทำที่ปทุมอะครับ อันนี้เราติดเสา NT สูงประมาณ 60 เมตร อันนั้นเราได้ประมาณ 10 กิโล ที่เราไป ทดสอบมาแล้วครับทดสอบสัญญาณมา หลังจากที่ติดตั้งมา 1 อาทิตย์ ปรากฏว่าตัวนี้ตัวเดียวควบคุมเกือบทั้งหมดของสวนที่มีขนาดพื้นที่ถึง 3,000 ไร่ มีแค่บางจุดที่ไม่สามารถ ส่งสัญญาณไปถึง เนื่องจากว่ามีภูเขาบัง เราก็เลยมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาตอบโจทย์ ของอุปสรรคที่เราเจอก็คือตัวโหมด ครับ ข้อดีของตัวโหมดคือ มันจะรับสัญญาณจากตัวแม่และกระจายต่อไปได้ โดยเราสามารถใช้ตัวนี้ได้อีก 3 hop hop หนึ่งก็ จะได้ประมาณ 1 กิโล ขึ้นอยู่กับ ความสูงที่เราติดตั้งเหมือนเช่นเดิม พอเราใช้ตัว hop ไปนี้ไปอ่ะปรากฏว่าเราสามารถควบคุมได้ ทั้งสวนเลย โดยที่สัญญาณเฉลี่ยของสวนนี้จะอยู่ประมาณ ไกลสุดนะครับคือ-10 dB ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็ข้อดีของตัว SETA ครับก็จะมีในส่วนของตัว transceiver มาให้ สมมติว่าทางสวนมีเซ็นเซอร์เป็น smart farm อยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง network ในการส่งข้อมูลขาดขาดหายหาย แต่ว่าทางสวนพิเจต คือข้างล่างคืออับสัญญาณเลย จะมีแค่จุดยอดไม่กี่จุดที่มีสัญญาณ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเอา SETA มา ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแปลง 485 รับค่า 485 เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ของยี่ห้ออะไรก็ตามที่ส่งออกค่าเป็น 485 เราสามารถรับได้ และแปลงส่งมาที่ตัว gateway ได้เลย อันนี้คือตัวอย่างของค่าที่ดึงมาได้จากเซ็นเซอร์ที่เราต่อจาก 485 ก็คือเซ็นเซอร์อันนี้ก็คือ no name ครับผม ก็คือสามารถรับค่าได้ตอนนี้ก็คือ hum temp PM 2.5 PM 10 แล้วก็แสง ครับผม 5 ค่า ข้อดีของตัว SETA อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ monitoring ได้ว่า แต่ละตัวตอนนี้ต่อกันอยู่กี่ hop แต่ละ hop ต่อไปที่ตัวโหมดตัวไหน หรือตัวนั้นใกล้ต่อที่ gateway มันก็จะบอกมาหมดเลยแล้ว ก็จะบอกด้วยว่าสัญญาณดีหรือไม่ดี หลุดหรือ ไม่หลุดครับ มันก็จะเป็นออนไลน์ครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นอันนี้คือผมยกตัวอย่าง test VOC ที่เป็น site ของปทุมนะครับ ก็คือ ตัวหลักอยู่ห่างจากตัวลูกประมาณ 8-10 กิโล ถ้าระยะทางการจัดประมาณ 8 ครับผม ตอนนี้ก็จะรับได้อยู่ประมาณ-15 dB ครับ เราก็จะสามารถดูได้เลยและเซ็นเซอร์ที่เราไปติดก็อยู่ห่างไปอีก 4 กิโล ตอนนี้ก็-57 dB เอง พื้นที่และระยะขึ้นอยู่กับสิ่งกีดขวาง ครับผม ถ้าเราไม่มีตึกไม่มีภูเขาไม่มีอะไร อันนี้ผมแนะนำเลยว่ามันได้ไกลแน่นอน ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีตึกมีอะไรสัญญาณมันจะโดน drop ลง แล้วก็ถ้าเกิดมีฟ้าฝน ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เรา สามารถที่จะ ทะลุฝนไปได้ในกรณีที่ยังไม่เป็นพายุ แต่ถ้าเป็นพายุสมมุติว่าเป็นพายุหนักๆจนสัญญาณตัดขาดหาย ตัวของ SETA จะ สำรองข้อมูลไว้ในตัวเอง และเมื่อไหร่ที่ต่อได้ จะส่งข้อมูลชุดนั้นกลับไป โดยที่ Data คุณไม่หาย จริงๆ SETA ก็คือจะเป็นการส่งข้อมูลแบบ two way นะครับ ก็คือสามารถที่จะส่งข้อมูลกลับไปยังเซ็นเซอร์ที่รองรับ บางชนิดได้ครับผมถ้าเป็นพวกนี้มันจะเป็นทางเดียวก็คือรับค่ามาอย่างเดียว แต่สมมุติว่าถ้าเป็นตัวมิเตอร์ไฟฟ้า ครับ เราสามารถสั่งปิดเปิดโดได้จาก SETA ส่วนกลาง ครับ หรือถ้าเป็นเหมือนพวกวาล์วน้ำพวกนี้เราก็สามารถที่จะรับค่าเข้ามา ตัวนี้มันทำมาเพื่อตอบโจทย์เซ็นเซอร์ แต่พวกเราเตอร์ มันใช้ bandwidth ที่สูง มันใช้มากับพวกกล้องพวกอะไรแบบนี้ แต่ต้องยอมรับว่าสัญญาณมันไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น ซึ่งถ้าเราจะให้ควบคุมพื้นที่ 3,000 ไร่เนี่ย เผลอๆค่าเราเตอร์น่าจะแพงกว่าตัว gateway นี้ ค่อนข้างที่จะเยอะ และยังมีค่าซิมที่ตามมาอีก ต่อให้เราใช้เป็นซิม NB IoT ก็ตาม ผมว่ามันก็ยังจะเยอะกว่าตัวนี้ จริงๆแล้วครับ การที่เรามีเซ็นเซอร์ตัวเดียวเราลงทุนครั้งเดียวครับ เรารู้ได้ทั้งไฟทั้งน้ำ และที่สำคัญเลยเราไม่ต้องใช้คนงานที่ไปคอยเปิดปิด เพราะว่าหนึ่งเลยคือ การ error ที่สุดของระบบอะคือคนนะครับ user เนี่ยแหละ error ที่สุด เพราะว่าคนมีความขี้เกียจ แต่เทคโนโลยีมันไม่ได้ขี้เกียจ เราสั่ง 2 ชั่วโมงคือ 2 ชั่วโมง แล้วก็ในระยะยาวครับ ผมไม่แน่ใจว่า ผมคิดว่า เซ็นเซอร์เมื่อลงไปแล้วครับ มันจะ คืนทุน ภายใน ไม่กี่เดือนแน่ๆ ถ้าเทียบกับคนนะครับที่ต้องไปเปิด เพราะว่าคนก็ต้องมีจ่ายค่ารายเดือนไปเรื่อยๆ เซ็นเซอร์ลงทุนครั้งเดียว
ซึ่งตอนนี้ก็เลยได้เจออาจารย์นบอาจารย์กำพลนะครับได้มาช่วยผมคือเพิ่ม infrastructure เข้าไปลด limitation เข้าไป ซึ่งก็คือได้การขยาย signal ซึ่งพอขยาย signal เสร็จเนี่ยจะได้ IoT เข้ามา พอ IoT เข้ามาปุ๊บ ต่อไปมันเป็น data driven management ต่อไปมันก็สามารถ automate ทุกอย่างได้ โดยทำแบบเขาเรียกว่า the real precision agriculture ครับ ก็คิดว่าหลังจากโครงการนี้เสร็จสิ้นเนี่ย productivity หรือว่า cost per production เนี่ยน่าจะ productivity คงสูงขึ้น ส่วน cost น่าจะลดลงเนาะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า profit เนี่ยน่าจะกลับมาดีขึ้นเยอะ เพราะว่าทุกอย่างมัน precision แล้วก็ไม่มี waste นะ เป็นเข้า lean production จริงๆ phase ต่อไปสมมติว่า infrastructure ของดิจิตอลมาแล้วนะครับ คือผมได้ data เนี่ยอนาคตเนี่ยสำคัญมากด้วยตัวผมเองเนี่ยผมก็ศึกษา data coding อยู่ตลอด Python หรือว่า AI ซึ่งผมคิดว่าอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถ collect data จาก infrastructure ที่พี่กำพลให้ผมมาได้เนี่ยผมคิดว่าทางเราคงได้ AI ที่มันช่วยเพิ่ม yield ซึ่งอาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ในอุตสาหกรรมไทยได้เลยครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพูดตรงว่า เราเป็น traditional wisdom มาเยอะ ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็น science back แล้ว plus กับ wisdom ที่เรามีอยู่เนี่ยมันคงได้ความรู้ operation ใหม่ๆ ของทุเรียนมาอีกเยอะที่แท้จริงครับ เพราะว่ามันวัด real time เลยครับก็ผมว่าเกษตรนะครับในจริงอุตสาหกรรมเกษตรเป็นอุตสาหกรรมที่ดีมากนะมันคือ ไม่ว่าคุณจะโลกมันจะ disrupt ไปยังไงครับคนมันยังต้องกินมันต้องปลูกบนดินอันนั้นต่อให้โลกมัน disrupt ไปยังไงครับ ต่อให้ Data จะเปลี่ยนไปเป็นยังไง คุณก็ต้องปลูกของบนดิน แต่แค่จะปลูกยังไงให้มัน precise มากขึ้นดังนั้น ตอนนี้โอกาสพูดตรงว่าเทคโนโลยีที่ใช้กับเกษตรในไทยอะ เทียบกับ comparing โดย รอบโลกมันยังมี gap ซึ่งการมี gap พวกนี้ บางคนอาจจะดูถูกประเทศไทย แต่ความจริงมันคือโอกาสของพวกเรา คือยิ่งมี gap เยอะมันคือคนที่เข้ามาทำก่อนก็จะได้ โอกาสมากขึ้นดังนั้นใครที่เข้ามาตอนนี้เกษตรครับมันจะเข้าเป็นยุค industrial เป็นยุคดิจิตอลมากขึ้นดังนั้นคนที่เข้ามาทำตอนนี้ผมคิดว่า margin ของเกษตรอ่ะมันจะไม่เหมือนเมื่อโบราณละมันสามารถที่จะเป็นระบบสเกลใหญ่ได้ทำแบบ automation ได้นั้นเป็นเกษตรที่แบบว่าสามารถดู Data ได้ทั้งหมดดังนั้นถ้าใครอยากทำเกษตรตอนนี้ครับผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่ดี และสามารถขยายใหญ่แล้วก็สามารถ run ตัวมันเองได้เป็น passive income ได้ คือจริงๆผลไม้ไทยเนี่ย ทุเรียนมันคือหนึ่งใน high margin แต่ความจริงผลไม้อื่นอะ high margin ก็ยังมีอีกเยอะ ซึ่งพอเราทำโมเดลนี้ได้สักคนหนึ่งพอมันได้โมเดลสักโมเดลใน industry เนี้ยมันสามารถ copy ในผลไม้อื่นได้อีกเยอะเลยครับ ซึ่งในไทยมีเพียบถ้าเกิดทำได้ปุ๊บเนี่ย ตลาดไทยทุเรียนหรือผลไม้ทั้งหมดในไทยจะไม่เป็น commodity ละมันจะเป็น blue ocean เป็น niche market เป็น premium product ดังนั้นราคาเนี่ย คุณผู้ขายสามารถกำหนดได้ แต่ถ้าคุณเป็น commodity คุณก็ถูกตลาดกำหนด ซึ่งยังไง margin คุณก็ต่ำก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นบและอาจารย์กำพลมากๆครับผม
เป้าหมายของสวนแห่งนี้ไม่ใช่แค่การปลูกทุเรียนให้ดี แต่คือการสร้างระบบธุรกิจเกษตรที่ยั่งยืน เติบโต และแข่งขันได้ในตลาดโลก เป็นต้นแบบของการบูรณาการ ความรู้ด้านวิศวกรรม การเงิน และเทคโนโลยีเข้ากับภูมิปัญญาเกษตรกรรมของไทย อย่างสมดุล